สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาทำคั่วหนูค่ะ นี่เราก็เตรียมเครื่องไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการตำให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะตำไปเรื่อยๆ ส่วนผสมของเรานะคะ มีพริก กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ คือเราต้องตำให้มันเข้ากันให้ละเอียดนะคะทุกคน ตำนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือหนูคือตัวหลักเลยค่ะ แล้วเราก็สับหนูให้ ให้เป็นบดๆนะคะ ให้ละเอียดเลย สับให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการคั่วหนูแล้วนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็
ร้อนเลย
กระทะก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่เครื่องแล้วนะคะ ใส่ไป
อืมทัพพีไม่มีอะ
ก็สีไม่รู้อยู่ไหน แล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากันนะคะทุกคน ให้เครื่องมันหอมนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ
เยอะไหมอ่ะเยอะ
อืมเยอะมาก
เยอะเลยนะ
อืม เครื่องเริ่มสุกเริ่มร้อนแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มหอมฉุนเลย ไฟต้องไฟปานกลางนะคะ คั่วคั่วไปเรื่อยๆค่ะ คั่วเครื่องให้หอมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้ต้องเติมน้ำเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันแห้งมาก เติมเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ดูตามปริมาณที่เราต้องการ ให้เข้ากับเครื่องที่เราปรุงไว้ค่ะ
แต่ว่ากระเทียมได้ที่ ก็ใส่หนูเข้าไป
ตอนนี้เครื่องก็เริ่ม ได้ สุกเต็มที่แล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อหนูไปเลยค่ะ หนูที่เราสับไว้นะคะ ใส่ไปเลย
หนังยังเป็นแผ่นอยู่เลย
รอให้เนื้อหนูมันสุกก่อนนะคะ
เครื่องเยอะไหม
อืม
เยอะกว่าหนูกูอีก เครื่องเยอะกว่าหนูกูอีก
แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ
จะได้ไม่คาว
น่ากินมากเลยค่ะทุกคน
ไม่
ว้าว
เคยนอนได้
ดูสิคะ
อืม
แต่ตัวนี้มันเคยนอนได้
พอเนื้อหนูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ จะปรุงรสค่ะ
ใส่รสดี
ใส่ รสดีไปก่อนนะคะทุกคน
ใส่ชูรส
ต่อด้วยชูรสค่ะ
ชูรส
แล้วก็ ต่อด้วยน้ำตาลนะคะทุกคน คือเราจะปรุงเท่าไหร่ก็ได้ค่ะตาม
แล้วแต่ความชอบนะ
ตามที่เราชอบนะคะ ปริมาณตามเราชอบเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำมันแห้งนะคะ
หอมมากอ่ะ
หอมไหม
หอมมากเลย
เจ้าของช่องชอบแบบน้ำแห้งๆอะ
ไม่กินถึงว่า
อืม
หอมถึงว่าไม่
<chuckles>
ไปเลย บางคนก็ชอบแบบมีน้ำ
มาก
บางคนก็ชอบแบบไม่มีน้ำนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เนื้อก็เริ่มแห้งเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน คั่วไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน
อือหือ
ไปชิมดูก่อนนะคะ อืม ยังไงเนี่ย
อืม
ต่อไปนะคะ เราจะปรุงด้วยผักของเรานะคะ ก็คือ มะเขือนั่นเองค่ะ
อืม
หั่นมะเขือใส่ไปเลย
มีดมันไม่เข้า
ใส่มะเขือเพื่อดับความคาวของหนูนะคะ
หมดแล้วเหรอ แก่มากๆเลยนะ
อืม
ใครจะกินมะเขือ
เขา
พี่ให้คนงานมากินด้วย
อืม
ของตัวร้อย
คั่วไปเลยค่ะ
แห้งก่อน
โอ้ยแห้งเลยนะคะทุกคน
อย่างนี้ก็
นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ
แล้วแต่คนชอบ ถ้าอย่างนี้ก็ได้
รอสักพักค่ะ
แห้งก็ได้
นี่เขาก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ก็ใส่ใบมะกรูดลงไป
เป็นยังจะนับ จะเยจะได้จะได้จะได้
ใส่ใบมะกรูดเพื่อให้
เจาะเรา
รสชาติมันหอมค่ะ มีกลิ่นหอมของใบมะกรูดค่ะ ดับคาวได้เช่นกันค่ะใบมะกรูด
บึ้ม
ใส่ตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็ ใบกะเพรานั่นเองค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คั่วด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวก้นกระทะจะไหม้เอาค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ใบกะเพราไปเรื่อยๆค่ะ ใส่หมดเลย แล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ
เป็นยังจะนับนะ
หอมมากอะค่ะ
ใช่ไหม
ใส่หมดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็คั่วไปเรื่อยค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ แห้งแล้วด้วย ถึงเวลาตักใส่จานแล้วค่ะ ว้าวว้าวว้าว กับข้าวสวยๆค่ะ รับประทานแล้วนะคะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ อ่า อ้ำ